เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าเจลธรรมดาแล้วก็เจลเจลาตินเนี่ยคนส่วนใหญ่ชอบอะไรมากกว่ากัน
ทำไมเทียนถึงละลายจากไฟโดยตรงไม่ได้ และทำไมเพื่อนๆถึงชอบต่างกัน
เพื่อนๆอาจจะชอบเทียนจากเจลาตินมากกว่า
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาแก้ไขข้อสงสัยกันด้วยกัน ไปทำการทดลองเจลทั้งสองเลยค่ะ
Oh, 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 oh. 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 Say you want to, I can bring you to the moon. You'll come to watch me dancing just for you. 깊은 바다 속에서 널 데리러 왔어. 어째 나는 잊어버려. 우린 함께할 네 모습이 보여. Will everything for Would you like to swim in the sky? 우리 멀리 떠나자. 'Cause baby 너 여기 밖은 추워. Swimming, swimming, swimming like a bird. Dreaming, dreaming, I can fly to anywhere. You are, you are, that's right. Swimming, swimming, swimming like a bird. Dreaming, dreaming, I can fly to anywhere. You are, you are, that's right.
สรุปผลการทดลองได้ดังนี้นะคะ จากที่การสืบค้นมา เราทดสอบจากเพื่อนจำนวน 20 คน ชอบเทียนเจลจำนวน 15 คน และชอบเทียนหอมธรรมดาจำนวน 5 คนนะคะ ผลสำรวจทั้งหมดเลยสรุปได้ว่าเพื่อนชอบเทียนเจลมากกว่ากันค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นคะแนนให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ